สวัสดีครับ Dr.PRACHCHA ร้านสามปออาหารตามสั่ง นะครับเมนูวันนี้ ภูมิใจนำเสนอ ปลาไหล อ่อมปลาไหลนะฮะเพราะว่าอยากทานอาหารป่า นะแล้วก็อาหารแปลกๆก็เลยบอกแม่ครัวว่าทำอ่อมปลาไหลให้ทานหน่อยจะเป็นอย่างไร ติดตามเลยครับ
ตำซั่วห้าสิบ ไม่มี
อือหือ อือหือ ขอแต่ก็ถึงลิ้นท่านผู้ชมฮะ เครื่องนะมันถึงเลยนะฮะมันไม่มีความคาวของ เอ่อ ปลาไหลเลย
ปูปลาร้าสี่สิบ
รสชาติจัดจ้านมากท่านผู้ชมฮะผมบอกเลยนะครับว่า ถ้วยนี้นะฮะ
ข้าวเหนียวสามสิบไก่สี่สิบ ห้าทับสิบ
อร่อยมากสั่งได้เลยนะฮะร้านสามปออาหารตามสั่ง นะเมนูป่านะครับหรือปลาไหลนก นะหรือหมูป่าสั่งได้เลยนะครับเรามีบริการให้ท่านนะ สามปออาหารตามสั่งและอาหารป่าอยู่ปากทางเข้าสอนออุดมสุขนะฮะซ้ายมือสังเกตร้านให้ดีนะฮะจะมีป้ายชื่อสามปออาหารตามสั่งนะ Dr.PRACHCHA การันตีอร่อยทุกเมนูเลยครับชั่ว